เองว่าพรุ่งนี้จะแบบมีความกังวลอะไรไหมคะ
ก็ไม่มีอะไรก็ปกติ
อย่างที่หารือกันเมื่อกี้ค่ะเหมือนจะมีทางตำรวจมาหลายหน่วยเลยแล้วก็ระดับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลด้วยวาระที่เราคุยกันนี่คือการจัดเตรียมความพร้อมเรื่องพื้นที่หรือว่าความปลอดภัยแบบนี้เหรอ
ตามเส้นทางก็มาตั้งแต่ดอนเมืองมาแล้ว
อืม
ตามอยู่ในเมือง
ทำไมถึงมีคุยอะไรเพิ่มเติมไหมที่แบบต้องกำชับทางเรือนจำเป็นพิเศษอย่างเงี้ยค่ะ
เรือนจำก็เป็นหน้าที่ปกติอยู่แล้วที่ต้องดูแลผู้ขัง อย่างสมัย ก่อนนู้นก็มีพวกเจ้าบุ้งเจ้าอะไรมาผมก็ดูที่ก็ดูอยู่นี่แหละก็มาไหน ดูว่าไปเยี่ยมกันได้ก็ให้ไปมันไหนไปเยี่ยมไม่ได้ก็ไม่ให้ไปอะไรไม่ให้เข้ามั่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจะดูแลตามผู้ต้องขังแบบปกติแบบทั่วไปเลยถูกต้อง
ใช่ ใช่
ตามระเบียบกรมราชทัณฑ์เนาะ
ไหมคะ
ครับ
อย่างนี้ทางญาติของคุณทักษิณนะคะจะสามารถเข้าเยี่ยมได้ในวันถัดไปเลยไหม23เนี่ยค่ะ
อันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่ามัน คนที่ตัดสินใจเรื่องนี้คือเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
อ๋อแต่ว่าเขาก็ต้องเข้าสู่กระบวนการกักโรคก่อนที่ว่า10 วันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ค่อยว่ากันในเรื่องการเยี่ยมจากทนายเองหรือว่าญาติเอง
ครับเป็นภาพรวมเหมือนคนทั่วไป
อ่ะ
ถ้าท่านมาจริงนะเราก็ไม่ทราบ
ช่วงกักโรคคนที่เยี่ยมได้เป็นแค่ทนายไหมคะ ในคนทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องข้อมูลการเยี่ยมอ่ะต้องไปที่เรือนจำที่เขารับ แต่ละเรือนจำจะไม่เหมือนกัน
การตรวจโรคต่างๆสามารถตรวจได้ภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้ไหมหรือว่าต้องมาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะคะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่เรือนจำ
สามารถเอาแพทย์นำแพทย์ไปตรวจที่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้ใช่ไหมคะ
กับเรื่องพวกนี้ผมจะไม่ทราบแต่ละเรือนจำ ก็จะมีวิธีปฏิบัติ
เพราะว่าเท่าที่ไปอ่านในระเบียบกรมราชทัณฑ์ที่ว่าด้วยการจำแนกผู้ต้องขังรับใหม่ค่ะเหมือนว่าเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราตรวจค้นร่างกายผู้ต้องขังก่อนว่ามีอะไรนำเข้าไปมั่งตรวจเรื่องบาดแผลเรื่องโรคประจำตัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยคัดกรองไปห้องกักโรคที่ว่ากักโรค10
ใช่
วันสำหรับโควิดแต่ถ้าทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้
นี่ขึ้นอยู่กับ
ขึ้นอยู่กับแพทย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับความเห็นแพทย์ทั้งหมด
แล้วหลังจากนั้น
อันนี้ผมพูดระเบียบรวมนะแต่ที่พิเศษกรุงเทพก็มัน
พูดตามระเบียบ
ก็อยู่ในภายใต้ ระเบียบนี่แหละแต่วิธีปฏิบัติอาจจะ
วิธีปฏิบัติอาจจะ
แตกต่างกันบ้างแต่ละเรือนจำครับ
ยืดหยุ่นบ้างในบางส่วนนี่แหละค่ะงั้นยึดแบบนี้ได้ไหมคะว่ากรณีคุณทักษิณจะคล้ายๆคุณธาริตเพ็งดิบ เพราะว่าอาจจะด้วยความเป็นผู้ต้องขังสูงวัย 608เนี่ยค่ะ
อืม
จะคล้ายๆกันไหมแบบไป
อันนี้มันเป็นความเห็นของแพทย์เราไปก้าวล่วงไม่ได้
ใช่ค่ะแต่ถือว่าตอนนี้ทางราชทัณฑ์เองมีความพร้อมในการรับคุณทักษิณต่อจากทางศาลฎีกาพรุ่งนี้ 100% แล้วใช่ไหมคะ
ภาพรวมก็เราต้องพร้อมปฏิบัติ
กังวลเรื่องมือที่สามหรือว่า
ความ
ความไม่ปลอดภัยอะไรบ้างไหมคะที่ตำรวจมาหารือเรา
ตามข้อเท็จจริงเราก็ต้องมีการ มาคุยกันให้ดูทุกแง่ทุกมุมแต่ละท่านที่มีประสบการณ์ว่าแบบนี้แบบไหนแบบไหน
แปลว่าเรามีทางการข่าวเหมือนกันว่าถ้ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่ประสงค์ดีอะไรเงี้ยก็เตรียมความพร้อม
มันเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องดูแลผู้ต้องขัง ถ้ามาท่านมาจริงอ่ะท่าน
เราต้องมีการ ดูแลกำชับเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า3เท่าไหมคะสำหรับตัวผู้ต้องขังที่มี
เขาเรียกว่าเป็นรายสำคัญเนาะ
รายสำคัญท่านนี้ค่ะ
มันก็มีระเบียบปฏิบัติอยู่ รองรับอยู่ มี
อย่างวันนี้ประชุมเสร็จสิ้นแล้วต้องเตรียมเจ้าหน้าที่อะไรบ้างไหมคะหรือว่าเสร็จสิ้นแล้ว กลับบ้านเตรียมพรุ่งนี้เลย
ที่นี่ก็คือแบบเท่านี้
มีการคาดการณ์ไหมคะว่าพรุ่งนี้ตัวของนายทักษิณจะมาถึงเรือนจำประมาณกี่โมง
แต่ที่อื่นผมไม่ทราบ ตามที่ออกข่าวแล้วแหละเราก็ไม่รู้มากกว่านั้น
อ๋อไม่รู้ว่าทางศาลจะเสร็จสิ้น
ครับ
จะเสร็จ
ครับผมก็ไม่รู้
กระบวนการกี่โมง แต่ว่าเราก็จะส่งเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไปรับที่ศาลฎีกาถูกไหมคะแล้วก็ควบคุมมาที่นี่
มันเป็นหน้าที่ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
คาดว่าจะใช้เจ้าหน้าที่กี่รายครับที่ประกบคุณทักษิณเนี่ยค่ะ
มัน
ที่เป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
เขากำหนด รายละเอียดเนี่ยเขาจะไม่บอก เราแต่จะรู้แต่หน้าที่เรา อย่างของเฟรมนี่ก็มีหน้าที่ดูแลพื้นที่
ค่ะ
ในพื้นที่
ส่วนที่มันผ่าน เป็นทางผ่านเข้าไปสู่เรือนจำที่มีหน้าที่ตามกฎหมายคือเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ